วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมารีวิวบ้านหนึ่งบาทที่แสนหรูนะครับ มากับ ใครไม่รู้นะครับ โจรนะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ บ้านหนึ่งบาท เฮ้ยสุดก่อนใช่จัดอะ อันนี้คือบ้านหนึ่งบาทนะครับคุณผู้ชม มาดูรอบๆก่อน รอบๆก็จะเป็นหินนะครับ มันไม่มีอะไรมากครับ บ้านหนึ่งบาทไงหนึ่งบาทมันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ดูครับมันมีแค่เตียงนอนแล้วก็อันนี้นะครับ หนังสือสมุด โอเค บ้านนี้ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ใช้ทำไงต่อ ไม่ใช้ก็จุดดิ เอาจุดไม่โดน
ปุ่มลำเลย
โอเคครับ จุดไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> มันโดนวะมา อันต่อไปก็คือบ้านอะไรครับ ราคา หนึ่งร้อยบาท โอ้ เดี๋ยวนะหนึ่งร้อยบาทได้เป็นบ้านไม้เลยครับ ก็จะเป็นบ้านไม้ขนาดสามคูณสาม เก้าคูณเก้าเนี่ยวะ มันก็จะมีเตียงนอนครับ แล้วก็รูปภาพโง่ๆโอเค แล้วก็นี่ครับ ไม่รู้ครับ กล่องครับไม่มีอะไรหรอก ก็จะมีประมาณนี้ครับ บ้านหนึ่งร้อยบาท แต่ถามว่าไม่ได้ใช้ได้ใช้ไหม ไม่ใช่ครับ ชุด ใช่ไหม
ลามหมด
โอเคครับ <coughs> เรามาดูบ้านเดิม เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ครับ ลองอ่านดิ
เอ้ยหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะครับ เรามาดูรอบๆกันนะครับ รอบๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรตกแต่งเลย อันนี้เป็นหน้าต่าง เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร <coughs> หนึ่งพันบาทก็แบบ อันนี้คืออะไรวะ อาหารนะครับ มานั่งกินกันเลย อร่อย โอเค อันนี้ก็จะดูดิ นี่ก็จะเป็นห้องนอนโง่ๆนะครับ ถามว่าได้ใช้ไหม ได้ใช้ครับ ไม่ระเบิดละ กูขี้เกียจสร้าง มันสร้างนาน เออเหนียวนะ <coughs> มาบ้านต่อไปนะครับ มันเป็นบ้านราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่วะ
หนึ่งแสน
ฮะ
หนึ่งแสน
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
โอเค เรามาดูรอบๆครับ
แสน
ตามมาดูรอบๆก่อนครับ รอบๆก็จะเป็นประมาณ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเค ไม่ต้องดูครับ เรามาดูข้างในกันครับ หนึ่งหมื่นบาท โอ้โห อะไร ยินดีต้อนรับสู่บ้านไอ้โง่ โอเค นี่คือบ้านไอ้โง่ครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นที่นั่งกินข้าวใช่ไหม เอ้า ใครมาแม่งมาจุดวะ จุดเทียนตรงนี้ เดี๋ยวมันระเบิดเลยลามนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวมีตาย อันนี้ไม่ได้ อันนี้อะไรนะ ข้าว ข้าวน่าจะเป็น
เฮ้
อาหารคาว
เจอบักเจอบัก
ส่วนนี้อาหารหวาน อะไร
เอ็งนอนดิ
เฮ้ยงออกไปได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดิ โอ้เอาออกไปไม่ได้ โอ้เอาออกได้จริงเอากลับไปได้ไหม โอ้กลับไม่ได้ด้วยโอเคเยี่ยมนะครับห้องนอนก็จะเป็นเตียงสีดำเท่ๆแล้วก็จะมีโคมไฟหลอดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพโง่ๆเหมือนเดิมครับ
ถามว่าได้ใช้ไหมก็คือไม่ได้ใช้ระเบิดแม่งเลย
ถามว่าได้ใช้ไหมครับได้ใช้ครับกูขี้เกียจสร้างครับมันสร้างนานครับไม่ระเบิดครับ
ระเบิดครับ
อ่าไม่ระเบิดครับมันมันสร้างนานครับ มาดูบ้านหลังสุดท้ายของกันครับ เป็นบ้านของคนนี้เลยนะครับเขาชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่อ ไอแซคนิวตันนะครับ นี่ดูชื่อเขาครับอ่านว่าไอแซคนิวตันนะครับโอเค บ้านหลังนี้มันอู้มันมีต้นซากุระด้วยเป็นราคาหนึ่งแสนบาทนะครับ เป็นบ้านที่หรูกันเลยทีเดียวเชียว ไหนให้คนนี้รีวิวเลยครับว่าเป็นอะไร <coughs> มาดูเจ้าของบ้านนะครับตอนนี้เขาไปไหนไม่รู้ครับผมจะแอบเข้าไปในบ้านนะ บ้านเขาก็จะเป็น เปิดเข้ามาอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นห้องอะไรครับคุณ
ห้องต้นไม้ครับ
โอ้ห้องต้นไม้ไม่มีแล้วครับ
ทางขึ้นทางขึ้นครับ
ทางขึ้นก็จะเป็น ห้อง เป็นห้องเปล่าๆนะครับน่าจะชมวิว
ชมวิว
ส่วนนี้ห้องอะไรครับ
ห้องนอนครับ
ห้องนอนโอ้แบบไม่ปิดด้วยนะครับยุงมามันก็ไม่ไล่นะครับ
ว่าดิ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
อ๋อเป็นธรรมชาตินะครับแล้วผมก็เห็นว่ามันมีระเบียงด้วยนี่ ระเบียงนะครับประมาณนี้ครับ มันมีชั้นไหนอีกอุ้ยมันมีอีกครับ เขาอยู่ไหนวะนะ เรามาดู
ทางขึ้นอยู่นี่ข้างใน
โอเคเอาเอา
ข้างในข้างใน
เอาขึ้นเลย ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นยังไง ไหนวะ ช่วยผมด้วย
ตัวนี้ ข้างในบ้านข้างในบ้าน
อ๋อนั่นไงเขาอยู่นั่นครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ครับ <coughs> อันนี้เป็นห้องอะไรครับห้องต้นไม้เหมือนเดิม มาดูครับอันนี้คือทางขึ้นไปไหนเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ครับ โอเคนะครับทุกคน <coughs> ตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญเอ้ยสำคัญของคลิปแล้วนะครับทุกคนคืออะไรเหรอ เวลาสำคัญก็คือ การระเบิดบ้านนะครับ เห็นบ้านหลังนี้ไหม ที่มันหรูๆอย่างนี้ วางระเบิดไปครับ วางเข้าไป วางเข้าไปวางเข้าไป วางเข้าไปรอบๆเลยนะครับมันเป็นบ้าน ที่ต้องระเบิดนะครับ มันคือช่วงสำคัญของคลิปนะครับคือต้องระเบิดนะครับคือสร้างบ้านต้องระเบิดทิ้งด้วย โอเคพร้อมยังสามสองเปิด มันไม่ลามหรอก บ้านหลังนี้หายไปกับตา เรียบร้อยนะครับหายไปเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกบ้านหลังหนึ่งนะครับเฮ้ย ทำไมตรงนี้มันแตกวะ ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือวางแม่งเลย คือบ้านหลังนี้คือหรูมากเลยครับ เราก็ต้องวางนะ เพื่อให้คลิปมาสมบูรณ์นะครับเราก็ต้องวางระเบิดครับเพื่อความมัน เจาะจงมามัน โอเค วางไปเลย วางไปเลยครับไอแซคนิวตัน โอเคครับ แล้วค่อยไประเบิดบ้านหลังนั้นพร้อมกัน พร้อมยังมันจะระเบิดแล้วนะ ไป โอ เรียบร้อยหายทั้งแถบ แล้วก็ถึงบ้านสำคัญแล้วนะครับโอ้ยฝนตกไปนึง ควรจุดหรือควรเผาดี บ้านหลังนี้ควรจุดหรือควรเผาดีครับ เราต้องให้เจ้าของบ้านมาช่วยนะครับ เราก็วางไปเลยดิไม่กลัวอะไร เฮ้ยใครเหี้ยอะไรวะ โอเคนะครับ บ้านหลังนี้ <laughs> ก็จบสิ้นนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวเฮ้ยยังเหลือเฮลิคอปเตอร์นะครับ มา ก่อนปิดฉาก ฉากไปครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวบ้านบ้านก็จะแตกเป็นที่เรียบร้อยโอเค สำหรับวันนี้ก็บ้านก็แตกไปแล้วนะครับ จบคลิปดิเออจบคลิปครับ